มาแล้วนะฮะ คือขนาดใหญ่มาก นี่คือปริ้นไว้ครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนตรงนี้ แล้วอยู่ตรงนั้นอีกครึ่งหนึ่ง เสร็จแผ่นใหญ่ไปแล้วนะคะทุกคนนี่ ที่เราทำเสร็จแล้วใส่ชื่อเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ชนะเดี๋ยวเหลืออีกสองคนเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว teacher คุณครูอีกสองคนก็อาจจะเอาไว้ตรงกลาง Hi. สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องTumpCK Channel นะคะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะวันนี้ คือว่าสำหรับคลิปวันนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราเนี่ย เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดมาสักพักแล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็คือเราเนี่ยก็ยังจำนักเรียนเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดเลยบอกเลยนะฮะ นักเรียนนี่หลายคนมากก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการจำนักเรียนนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยให้เราจำนักเรียนก็คือสมาชิกในห้องเรียนนะฮะทุกคน วันนี้นะฮะทุกคนเราจะต้องทำสมาชิกในห้องเรียนให้เสร็จก่อนที่เด็กๆจะเปิดในเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนในวันจันทร์นะฮะทุกคนจะทำให้เสร็จวันนี้ก็เป็นประมาณวันอาทิตย์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำสมาชิกในห้องเรียนกันนะฮะทุกคนวันนี้
Hi.
ไปดูขนาดของบอร์ดกันนะฮะทุกคนว่าเราจะต้องทำบอร์ดเนี่ยขนาดเท่าไหร่กันนะฮะทุกคนในห้องเรียน ก็คือมันจะต้องอยู่ข้างกับเวรประจำวันนะฮะทุกคน เดี๋ยวขอลองเปิดห้องก่อน โอเค และนี่ก็เป็นเวรประจำวันนะคะทุกคน อยู่ตรงนี้แล้ว ทีเนี้ยสมาชิกในห้องเรียนจะต้องอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ได้ถึงด้านล่างเลยนะฮะทุกคน สมาชิกในห้องเรียนอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็น่าจะประมาณ สี่แผ่นได้ น่าจะประมาณสี่แผ่น ยาวถึงด้านล่างได้ เดี๋ยวเราไปออกแบบทำสมาชิกในห้องเรียนกันนะทุกคน เมื่อเราพอจะทราบขนาดคร่าวๆเลยใช่ไหมคะทุกคน โชคดีที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทุกคน ได้ถ่ายรูปนักเรียนมาคร่าวๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ได้ถ่ายรูปนักเรียนเนี่ยมาคร่าวๆแล้ว จริงๆได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีนักเรียนไม่มาแค่สองคนเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำใหม่เพิ่ม งั้นเดี๋ยวเอา ยี่สิบหก คนนี้เป็นหลักไปก่อน แล้วก็ติดไปก่อน อุ้ยมีอาหารด้วย แล้วก็ติดไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำเขาเรียกว่าอะไร ตัดเหลือแค่หน้าแล้วก็ใส่สติกเกอร์ติดเข้าไป คอนเซปต์ของเราเราคิดว่าจะเป็นแบบ Squid Game นะทุกคน เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะทุกคนเอาละนะฮะทุกคนเราก็ใช้โปรแกรม Canva นะฮะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นพื้นหลังก่อน ทำเป็นพื้นหลังแล้วก็จะเดี๋ยวค่อยทำเขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกตัวการ์ตูนเป็นรูปนักเรียนเนี่ยมาติดทับๆๆนะฮะ ก็ใช้โปรแกรม Canva เนี่ยทำเสร็จออกมาแล้ว แล้วก็เราเอามาใส่ Excel นะฮะทุกคน อันนี้คือได้ห้าแผ่น คิดว่าห้าแผ่นนี้น่าจะใหญ่ไป เดี๋ยวต้องขอยุบขนาดลงอีกหน่อย โปรแกรมอื่นไม่เป็นเลยนะฮะทุกคน โลเทคโนโลยีมาก ก็คือทำได้แบบนี้ ใครมีโปรแกรมอะไรแนะนำมาแนะนำกันได้นะฮะทุกคน อีกนิดหนึ่ง <laughs> ได้หรือยังสี่แผ่นหรือยังโอเคหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เราก็จะทำเป็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ ก็คือวงกลมเนี่ยเซตไว้พอดีแล้วแล้วก็เดี๋ยว แทรกรูป ขอเลื่อนลงมาตรงนี้มองไม่เห็น แทรกรูปขึ้นมาเลย รูปหลุดหรือยังหลุดแล้ว แทรกรูปก็คือไปเติมในเครื่องหมายตรงนี้ แล้วมันก็ เลือกรูปภาพ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพของนักเรียนของเรา สมาชิกในห้องเรียนเป็นรูป นี่เป็นรูปนักเรียนของเรานะทุกคน พอเลือกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะลงมาอย่างนี้ปุ๊บ ไซส์มันยังไม่ได้แล้วก็ จะ ปรับมันให้พอดีไซส์ โดยการเอาแถบนี้ขึ้นมาก่อน กดตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออก เพื่อที่จะปรับรูปแล้วก็ไปที่ crop นะฮะทุกคน ไปที่ crop แล้วก็เลือก พอดีแล้วก็ขยายให้เหลือแต่หน้า เพราะว่าเราจะ ใช้ตรงนี้แค่ส่วนหน้าเท่านั้น เอาหน้าเต็มๆไปเลย อ่ะสมมติเอาประมาณนี้ อ่าก็ได้แบบนี้แล้วแล้วเราก็จะเอารูปมาโยนใส่เลยเพราะรูปภาพของเราคือ เป็นของ Squid Game ที่กำลังฮิต ช่วงนี้ ทิ้งลงไปเลย แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้พอดีเลยแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกัน พอที่เราทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ ประมาณนี้ นี่แหละ ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะสีก็จะสุ่มไปแล้วกันนะฮะ มีสัญลักษณ์ของระดับก็แล้วแต่สุ่มไปแล้วกัน แล้วก็ค่อยเขียนชื่ออีกทีนะ คนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วใส่ชื่อเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สีของมันก็จะสลับสุ่มกันไปแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะปริ้นทุกอย่างออกมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปปริ้นทุกอย่างก่อนแล้วกันนะคะทุกคนโอเคนะคะทุกคนแล้วก็สั่งปริ้นไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เครื่องปริ้นอาจจะถามเรื่องขนาดนิดนึงก็สามารถกดโอเคให้ปริ้นได้เลย ปริ้นสิบหกแผ่นก็น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยแผ่นละ สองถึงสาม นาทีเลยนะฮะ เดี๋ยวรอทีเดียวตอนเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็เดี๋ยวจะตัดเป็นแผ่น พื้นหลังแผ่นใหญ่นะฮะทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ปริ้นมาแล้วนะฮะคือขนาดใหญ่มากนี่คือปริ้นไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะทุกคนตรงนี้แล้วอยู่ตรงนั้นอีกครึ่งหนึ่งคือดูมันจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวจะขอลองติดแถวนี้แถวเดียวก่อนก็คือถ้ามันพอดีแล้วมันได้ก็จะเอาไปเทียบดูแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องลดขนาดลงอีกโอ้ย นี่นั่งรอมาเกินครึ่งชั่วโมงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอลองตัดแนส่วนของแล้วก็ติดในส่วนของอันแรกดูนะฮะทุกคน อันนี้คือเราตัดเสร็จหนึ่งส่วนสี่นะฮะทุกคนแล้วก็ยาวมากเดี๋ยวไปลองเทียบอยู่ที่ห้องกันดูนะฮะทุกคนไม่แน่อาจจะต้องได้ลดขนาดลง มาวัดขนาดกันดู หวังว่าจะพอดีนะ สาทำมาแล้ว ต้องพอดีแล้วนะคะทุกคนความยาวได้แล้ว แต่เหลือความกว้าง ถ้าเกิดมันไม่พอเดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ขยับไปฝั่งโน้นได้เลยแก้ปัญหาได้แล้ว คนคือเมื่อกี้เราเสร็จแผ่นใหญ่ไปแล้วนะคะทุกคนนี่ นี่คือแผ่นใหญ่ของเรานะคะก็คือมีรอยบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างนะคะเมื่อกี้คือหัวรอเลยนะคะ คือแบบ เกือบได้ทำใหม่นะคะแต่ว่าโชคดีค่อยดึงออกติดผิดนะคะทุกคนและเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองเทียบกับตัวห้องดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเย็บเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือ พอดีเลยนะคะทุกคนสมาชิกในห้องเรียนของเรานะคะทุกคนพอดีเลย เราไปทำป้ายมาติดชื่อตรงนี้กันก่อนนะทุกคน ได้มาแล้วฮะทุกคนสมาชิกในห้องเรียนสมาชิกยังไม่ได้เลยเพิ่งแค่ได้ป้ายสมาชิกนะคะทุกคนไปติดป้ายสมาชิกกัน พร้อมแล้วนะทุกคนมาติดป้ายสมาชิกกัน เรียบร้อยแล้วจ้าป้ายสมาชิกพร้อมตอนนี้เหลือแค่สมาชิกนะคะทุกคนไปเอาสมาชิกมาติดกันต่อไปคือขั้นตอนการตัด สมาชิกนะคะทุกคน จากแบบนี้นะคะทุกคนมีทั้งหมดยี่สิบหกคนต้องใช้เวลาตัดสักพักหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัดตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าจะไปติดและวางแผนการติดยังไงนะทุกคน Hi. ผ่านไปประมาณชั่วโมงนะคะทุกคนคือเมื่อยมือมากตัดเสร็จเรียบร้อยประมาณ ยี่สิบหก คนนะคะทุกคนนี่นะคะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะประมาณ ยี่สิบหก คนเดี๋ยวจะติดกาวสองหน้าเนี่ยไว้ก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปกะโดยใช้หมุดติดอีกทีนะคะทุกคนเดี๋ยวขอติดกาวสองหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอานักเรียนเนี่ยไปติดกับบอร์ดของเรานะคะทุกคน เราใช้เป็น เข็มหมุดแบบนี้เสียบปักปักเอาไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะรู้ว่าจะต้องติดกาวตรงไหนนะฮะทุกคนเดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนละกันนะฮะ นี่นะทุกคนเราก็ได้ติดเขาเรียกว่าอะไร ติดหมุดเอาไว้ก่อนนะฮะดูทุกคนน่ารักมากเลยนะฮะทุกคนเด็กๆแต่ละคนคือน่ารักมากเลยนะฮะ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะฮะก็คือสุ่มสีสุ่มนักเรียนวางไว้ไปเลยให้ทั่วๆนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีตอนเสร็จแล้วนะฮะทุกคน อากาศร้อนมากเลยนะฮะทุกคนและแล้วนี่นะคะทุกคนเราก็ทำเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยอู้ ชนะเดี๋ยวเหลืออีกสองคนเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยว teacher คุณครูอีกสองคนก็อาจจะเอาไว้ตรงกลางเนาะก็จะครบพอดีเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายด้านหลังให้ดู อาจจะไม่ได้สวยมากเพราะแบบไม่ได้ค่อยได้มีศิลปะเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่โดยรวมก็คือน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเด็กๆมาเห็นเด็กๆก็น่าจะดีใจนะคะว่ามีรูปตัวเองอยู่ในสมาชิกในห้องเรียนแล้วนะคะทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยทำง่ายๆนะคะแต่ก็ถ้าทำคนเดียวก็อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงหน่อยนะคะทุกคนอุ๊ยมันสวยมากดีใจอ่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำสมาชิกในห้องเรียนเพื่อที่จะจำชื่อของนักเรียนได้นะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องTumpCK ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งช่องTumpCK เอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดชมการแจ้งเตือนแล้วก็คลิปหน้านะฮะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊าย